สบายดีสบายดีสวัสดีพ,พ่อแมนนอ่พี่น้องมุอสูขสูขคนเนอพี่น้องเอ้มือน,นี้บานน้อยกะอ่าสิบพยายามเบ็ดคือเก่าพี่น้องยามเบ็ดเพียกซึงบานน้อยกับไปเสียบบางเสาเลยเป็นเลยท้ายคลิปไปเสียบเนี่ยบางเสานี่กะไปผพ้เดียวเนะาะบังเสาไปยามหลยซ้ำโตพี่น้องไอ้ในปลาปีไกล้ามโตซึ่งเพียกบานน้อยมากาากา็ขาดเลยขาดค้างหนึ่งบานน้อยกับเลยเห็ดเพียกรองเลย ลองไปตามน้ำเลยนี่มาเอ๊ะในไอ้ซิ่งถือไปครับเด็กๆบ้านต่างๆเนาะสบายดีสวัสดีนี่ทีสสวัดีน้องอนุ่นเนาะน้องใายสบายดีสวไปน้องน้องเพื่อนก็อยากไปน้ำกันเลยอ่าส่วนไปเป็นหมู่พอาะเลยถือกล่องเนาะอยู่ข้างหน้าหมดและเดี๋ยวบานน้อยสีรับเพื่อไปด้วยพี่น้องแกใส่ดีวะ Ơ cá sao này? Cá sao cái bút hả? Em, em đẹp đẹp cá như là hải nó. Nào, bay đồn cái đây và xịt thử nước bao thử. Chìm con, cái bao này. Chìm này nam cứng cá hẹn, cua cầu phải nói người nam cứng hẹn cua Còn lẽ, còn ถูกเนี่ยอะไรเนี่ยนี่มองผีอวาน้อยผูกเขียกไว้ดี๋ยว่า,าน้อยสยามเอาปากว่าสิถือด้วยบ่เนะอึบซึ่งเขียกว่าน้อยนี่ก็ใส่ขามผ่าไปจังสินนะใส่ขามไปฟังนั่นแต่ว่าฟังนั่นน่ะมันขาดพี่นอ้องเลสี่แววงมันถือกันไรผ่า แต่แต่เสือกฟังนั่นมันขาดพี่น้องเพียงมันขาดมันกระสินไลซืสือไปจังซี่บปนี้เพียงเขามันกระสิลองไปตามนะคเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งมันขาดพี่น้องเพียงวานน้อยมันขาดหนะมันแห้งายไปวานน้อยสียามเพียงกันเลยเลยวาสิได้ยักโตเห็นแล้วได้เมื่านี่ได้โตดีอ่ะเออ เห็นบ่เออบางว่นนี่เตัวเดียวไวานกาเากินไรนั่นกนอะเพราเกตัวกแท้มันต๊ไปผุนะเออซนันะไรเพราะว่าเผียกมันขาดฟังหนึ่งนี่เพียกไหนมันขาดขาดฟังหนึ่ง มันอยู่บระเดียวเห็นทำเลยยืมถา่วมถา่เลยไหมนาะปลาเครื่องใหี้กินโอ้โอ้เดี๋ยวต้องแบงคือดีๆแบงคือดีๆให้เดี๋ยมันออกเนาะนี่ย่ะ ในบนไอซสนักเดี๋ยวพอก่อนไปหลังจากที่เอายามาถึงเติบพี่น้องนี้<โอ>เจอแล้เวเจอแล้วปลาปีไ<อ>ก่ปลาปีไก่ทางนี้ถ้าจะเอิ่ปลาปีไก่เด้อ<โ>แต่มันย<อ>ังโตหน่อยเนาะเป็นโต มันี่มานตัวหนึ่งตัวแหลกแห่งมานพี่น้องได้แล้วเสียบเนื้อเข้าไปมันมันคือตีถุงบ้านนี่กับอะไรตัวที่สองเออยามไปยามไปเหตุยังกินปลาตัวไหนนั่เห็ุยังพวกเลยเหตุยังกินเฉยไรตัวน้อยผลตโอ้ยวะ ยาไปที่ละล้าง,งตัวนี้บอรอนซับปิ่กินตัวหนึ่งน้ำต้มขุ่นยังกับ<า>ปิ่งกินตัวหนึ่งกับแตงโมหุงกับม,มันเจอสิพ่อตัวเดียว <laughs> เห็นมันมารในรายโตมันจังใสอะมานแค่ที่บักบักโอ้ยโอ้ดุดเป็นดุด,ด เจอแล้วเจอขิงเนียะถ้ามันรุดนี่เพียก้อมือเออหนิอันตรายได้ตกลุ่มน้ำมันได้จมได้โอ้รุดน้ำกันพี่น้องรุดน้ำกันเจอคักตึ้งเจอคาดพักพัก ซ้ายขาดุนดุนคือเลยไว้ตัวนี้บคือเน่โอ้โตก่อนเนาะคือตัวนี้น้อยเนาะตัวสอกีดังนี่มันตัวใ้หอดเวลามันใหญ่ตัวใ้หอดเนี่ยมันใหญ่เนาะมันกัดตายก่อนตัว่าสองเดี๋ยวไปนอนสองโตแล้วดุดไปน้ำกันอีก อ,อ,อีกคืออีกคืออีกเวนะมันกับขนคางได้แห้งนิดน,น้อยุุดไปน้ำกันอีกพี่นก็ใส่เวททางแท้มันมันตูดชงซ้ยมันตูดมาหอมกันโอ้ใช้จังนี่คือคือ โอ่งกันมงโแม่ไหมตุ้ยโอ้กระตี้นโอ้โอ้ยเออตัวใหญ่เว้ยปุดปุดเป็นอยู่ะน้องไย ตัวท no <t ries> ี mm ่สามพี่น้องโตัวเอาพี่เส้นนี่อืมนี่ตัวนี้ใหญ่เนาะใหญ่กว่าหมูโอ้สุดยอดพี่น้องเสียบเงยเป็นมาล่ะเสียบเบิือน้องตายนี่เนาะดวงที่เอาเสียบเป็นดวงคูนดวงที่อยู่ในหมาคูนพี่น้องอแอบใบแอบใบน้อง อาา <laughs> เออได้ไล้ดึงยามไปพี่นอ้องยามไปยามไปโอ้เจออีกแล้วโอ้ยโอ้ยปดปดละตัวที่สี่ตัวที่สี่ <c oughs> มันมันมันในมือนอี่อ่าเพียกว่าน้อยนี่มันกะ ้างนั้นมันขาดเนาอพี่น้องมันขาดเนี่ยมันจะเป็นแบบมันล่องไปเลยล่องไปตามหนาำเลย<อ>ยังมีอันนี้เงี้ยอ,อยู่ไปแลอวนะได้จิคอยดึงไปดึดไปนั้งกันพี่น้องได้สี่โตแล้วแต่ตโตบ่ใหญ่ปลามันท่านใหญ่ท่านโตใหญ่หนี่ยงเฮ้อเฮ้ยเจกแล้ว <laughs> เจ๊ยล้วเจ๊ยละโอ้วบึงหายจะเปิดนี่เห็นว่พี่น้องหาตัวเดียวตัวที่หาอือหอเดี๋ยวดูตรงเหยียบเพียกไ้แน่นๆได้ยียมันดูดจะมืออะไรจังไวะฮะจะเห็นตัวมั้งบอเห็นเห็นยังัตปาบอเอานี่บึงแต่ไก ยามไปน้ำกันพี่น้องดุนไปน้ำกันเขาจะเอิอนใส่เบ็ดเพียกปลาปีกไก่ขั้นปลาใหญ่นี่แห้งไดยห้ง่งขักถาปลามันโตใหญ่คอยขักโอ้ย,อยถือปลาใหญ่ตัวนี้นนะมันข่ยนะอันด้สงสัยงาใหม่เลยล่ะมาโอปลาไปกองขับเลย ียหอยเพียกก็มันขาดใชห็ไอจะได้ดีดึงเด้อปดดิฮะปดใผ้าด้วยกไอซิสไปเอาฝามาหนาไเอาามาให้อ้านี่ยทางหลังไอสิตัดเพนทิมด้วยโทบุระึปดปดอานะเอาพอดีันมันกระดุแต่วะ เออเอามาปดเอาเออปอดเอาพี่เด้บอนขาดเออเห็นเด้เห็นบอลพี่น้องเห็นบอลทำไมมันขาดเออดึงมากดึงมากเป็นไงจิตตัดเอาลเตซันแต่ว่าต่อบอลต่อไปผูกอยู่ผักนะฮะต่อไปผูกอยู่ผักจ้าจ้าจ้าขอจิตปดให้บอลป้าทิมทิมไม่ดีอ่ะน้องเตซันเป็นเกล็ดบอล เขาุ่มิแท้แท้เห็นเขาภูมนี่แหละฮึมมองจอดฮะมาดุนมาดูนอ้าวให้ถ่ายชมคนจักาจักตัวเนตัวึงตัวหนึ่งเนาะผู้นี้ผู้นี้ดตัวโอ้อีเมด้มาเดยพ่อตัวมาพ่ตัวถือขวามงก ยังมันมีแต่โตสามน่ว่าเบิดไเปตัวใหญ่น่อยเตัวใหญ่หน่อมันเอาย่างเสียบเอาหนึ่งด้ยด้วงขุนไ่เลยโบขุนหาเกตแทนในเดย์้วงขุนสวัสดีพ่อพี่เกยไหาโตบนเสานี่สามได้เฮ็ดกินเด๋เลยเนาะยามัน มึงได้ย <hoc> ังพยายามอีกขาดเลยด้นี่ <S <S